หน้าจอหลังกลับมาแล้ว แต่ครั้งนี้ Xiaomi จะทำให้มันเป็นฟีเจอร์จริง ๆ หรือเปล่า หลังจากที่แบรนด์สมาร์ทโฟนชั้นนำจากจีนนี้ได้นำแนวคิด หน้าจอหลัง กลับมาใช้อย่างเต็มรูปแบบกับ Xiaomi 17 Pro และ Xiaomi สิบเจ็ด Pro Max ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานักวิเคราะห์และผู้บริโภคหลายคนก็คาดการณ์ว่าเทคโนโลยีนี้อาจจะเป็นเพียงลูกเล่นด้านดีไซน์เหมือนในอดีตแต่คราวนี้ Xiaomi กลับมาพร้อมกับการยืนยันที่ชัดเจนว่า หน้าจอหลังจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นถัดไปอย่างแน่นอน และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุด แต่ที่น่าประหลาดใจคือ Xiaomi ไม่ได้ใช้งบวิจัย และพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี มากกว่า หนึ่งพัน ล้านหยวนเพื่อสร้างจอหลังเพียงเพื่อความดูเท่ แต่เพื่อให้มันมีคุณภาพที่ทัดเทียมกับจอหลักด้วยจอ AMOLED ขนาด สองจุดหนึ่ง นิ้วที่มาพร้อมอัตรารีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ LTPO ความสว่างสูงสุด สามพันห้าร้อย nits รองรับมาตรฐาน HDR และครอบด้วยกระจก Dragon Crystal Glass ที่แข็งแกร่งอย่างพิเศษ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่การพูดเท่านั้นแต่ Xiaomi ยังเตรียมอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ แปลภาษาเรียลไทม์บนจอหลัง ในสิ้นเดือนตุลาคมนี้และสัญญาว่าจะมีอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ทุกกระเดือนเพื่อเพิ่มความสามารถของจอหลังให้ใช้งานได้จริงยิ่งขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปหน้าจอหลังใน Xiaomi 17 Pro ไม่ได้ทำงานเพียงแค่แสดงการแจ้งเตือน หรือรับสายเท่านั้นแต่ยังสามารถแสดงพรีวิวภาพถ่ายแบบเรียลไทม์ มีฟีเจอร์ สัตว์เลี้ยงดิจิทัล ที่น่ารัก และ Wallpaper เอ ไอ ที่ปรับตามอารมณ์ผู้ใช้ได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการใช้งานจริงเช่น การแสดงรหัสรับอาหาร ตั๋วโดยสาร และแจ้งเตือนกำหนดการในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องเปิดจอหลัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนอาจจะไม่ได้คาดคิดไว้ คำถามที่น่าสนใจคือ Xiaomi จะสามารถทำให้หน้าจอหลัง เป็นฟีเจอร์ที่ผู้ใช้ต้องการจริง ๆ ได้หรือไม่ หรือมันจะเป็นเพียงลูกเล่นด้านดีไซน์ที่จะหายไปในอนาคต คุณคิดยังไง มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ